สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับวันนี้นะครับ ผมมาพร้อมกับล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้จะเป็นล้อของ Honda Civic นะครับตัวนี้จะเป็น ตัวของ เอฟ ดี Dog นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Special นะครับเป็นลายเดียวกับตัว Modulo นะครับเป็นล้อออกสีขาวตัว Type R นะครับล้อตัวนี้สีนี้มีในระบบนะครับลองไป search ดูก่อนได้ตัวนี้ไม่ใช่ล้อทำสี นะครับเป็นล้อแท้นะครับลองลูบดูได้นะครับผมสีพวกนี้นี่เรียกได้ว่าลื่นนะครับไม่ติดมือ นะครับตัวนี้เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับหน้ากว้างเจ็ดนิ้วนะครับบอกได้เลยว่าล้อชุดนี้เนี่ย ในปัจจุบันหาได้ที่ร้านต้นยางยนต์นะครับผมร้านอื่นน่าจะไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับหลังล้อ นะครับก็จะมีตา Honda Motor นะครับผมอ่าอันนี้ล้อแท้เห็นไหมครับ ลบไม่ได้นะครับผมอันนี้คือเขาหล่อมากับล้อแม็กนะ นะครับขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ดเห็นไหมครับที่ผมบอกนะครับ Honda นะครับขอบสิบเจ็ดเขาจะไม่ทำเกินกว่านี้นะครับเพราะว่ามันเริ่มกินกำลังเครื่องแล้วส่วนใหญ่ถ้าเจ็ดเครื่องต้องไปขอบสิบแปด นะครับสิบเจ็ดจะกว้างเจ็ดนะ Offset สี่สิบห้าเห็นไหมครับสเปคเทียบเท่า Modulo นะครับผมสเปคเทียบเท่า Modulo นะนะครับก็คือตรงนี้ใส่ได้เลย นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับล้อพร้อมยาง นะครับผมขายอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับแล้วแต่สภาพยางถามว่าราคานี้ได้อะไรบ้างคุณได้ล้อสวยๆแบบนี้สี่วง นะครับในราคาถือว่าไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงนะครับเพราะอะไรเพราะว่าล้อแบบนี้นะครับสมัยนี้ไปหาที่ไหนนะครับบอกได้เลยหาไม่ได้เหมือนคนเล่นรถเก่าอ่ะ นะครับผมถ้าไปอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่านะครับรถเก่าคันนั้นอ่ะมันจะ ดีกว่าเศษเหล็กหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันมันก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะครับรถมันเก่าแล้วแต่ถ้าไปอยู่กับคนที่เห็นคุณค่านะครับรถคันนั้นมีราคาผมบอกได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นของพวกนี้อยู่ที่ความชอบนะครับชอบใครชอบมัน นะครับถ้าท่านเป็นสาวกนะครับพวกยุคเก้าสิบนะครับบอกได้เลยพวก เอฟ ดี Dog อ่ะนะครับล้อตัวนี้ เป็นหนึ่งในล้อยอดนิยมนะครับอย่างว่าของทุกอย่างตามกาลเวลานะครับรุ่นใหม่ลายใหม่ออกเป็นธรรมดานะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะ อยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด สองร้อยเมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอย นะครับชื่อร้านเรานะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับบริหารงานโดยเฮียต้นนะครับส่วนผมผมก๊อฟนะครับก็เป็น พนักงานขายนะครับเป็นผู้จัดการที่ร้านนะครับยังไงถ้ามาที่ร้านเรานะครับก็ติดต่อผมได้นะครับอยากให้บริการตรงไหนช่วยเรื่องอะไรนะครับสอบถามอะไรนะครับก็โทรมาคุยกับผมได้ เบอร์ติดต่ออยู่ภายใต้คลิปนะครับก็จะมีเบอร์ของเฮียต้นนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์นะครับมีปัญหาอะไรโทรไปได้เลยนะครับผมแล้วก็เบอร์ของผมนะครับลงท้ายด้วยเจ็ดสี่สี่สี่นะครับก็คือศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด สี่ สี่ สี่นะครับอยากปรึกษาอยากซื้อของโทรมาได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้นะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับกันเรากลับมาพบกันใหม่นะครับแล้วก็เออลืมลืมประชาสัมพันธ์ไปนะครับว่าร้านเรานะครับก็มีจำหน่ายรถยนต์นะครับรถหรูเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมีรถหรูเข้ามาใหม่นะครับอีกประมาณคันถึงสองคันนะครับมีมาเรื่อยๆนะมองหาเบนซ์นะครับ บี เอ็ม Accord Camry นะครับหรือว่ารถอะไรก็ตามนะครับที่เป็นแบบรถดีๆหรูๆนะครับสอบถามเรามาได้และเราก็รับซื้อด้วยนะนะครับผมมีรถดีๆเก็บไว้ที่บ้านไม่ได้ใช้อยากขายติดต่อเราได้ นะครับผมบอกได้เลยว่าให้ราคาดีกว่าเต็นท์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ